ไข่กระทะเมนูที่หลายๆคนนำมาประยุกต์จับใส่ในถ้วยฟอยล์ เมนูนี้ป้าเคยทำขายเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ ขายดีอยู่นะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำเนยเค็มมา หนึ่ง ช้อนชา ใช้น้ำมันพืชแทนได้ ใช้เนยจืดแทนได้ ใช้มาการีนแทนได้ หอมหัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สี่สิบ กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงพูนๆ เพิ่มได้ลดได้ไม่ใส่ได้ ผัดเนยกับหอมใหญ่จนกระทั่งได้กลิ่นหอมๆโชยออกมา แล้วตัวหอมใหญ่เขาจะดูแบบใสๆขึ้นนะคะ ใส่อกไก่บดลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ใช้เนื้อไก่ส่วนอื่นได้ หรือจะใช้เนื้อสัตว์ตัวอื่นก็ได้ค่ะ ผัดผัดแผ่แผ่ตัวอกไก่ออกสักครู่ พออกไก่เริ่มสุก ใส่ซอสปรุงรสลงไป หนึ่ง ช้อนชา ป้าใช้ตัวนี้นะคะ คือเนื้อไก่ป้าไม่ได้ปรุงรสให้จัดจ้านมากนะ แค่จืดๆพอมีเค็มปะแล่มปะแล่มนิดหน่อย เพราะว่ายังไงเดี๋ยวตอนกินเราจะใส่ซอสเพิ่มลงไปอยู่แล้ว โรยพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย ใช้ไฟกลางๆ ผัดผัดผัดให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีและเนื้อไก่สุกแล้ว จับเทลงชามแล้วพักไว้ก่อน ตอนนี้มาเตรียมในส่วนของกุนเชียงกันนะคะ นำน้ำใส่หม้อหรือกระทะแล้วต้มให้พอเดือด จากนั้นนำกุนเชียงหย่อนลงไป ต้มกุนเชียงสัก สองถึงสาม นาทีเพื่อให้เนื้อกุนเชียงนุ่มไม่แข็งกระด้าง จากนั้นเทน้ำที่ต้มกุนเชียงทิ้ง เดี๋ยวป้าจะเอาตัวกุนเชียงนาบกับกระทะสักครู่เพื่อให้ผิวของกุนเชียงเนี่ยดูเกรียมๆขึ้น ใครอยากใส่น้ำมันใส่ลงไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ป้าจะทำแบบไม่ใส่น้ำมันไม่ใช่เฮลตี้หรืออะไร ช่วงนี้น้ำมันแพงมาก ต้องการลดต้นทุนค่ะ ตัวกุนเชียงจะใช้กี่แท่งก็ได้ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ เมื่อผิวของกุนเชียงเกรียมตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นจากกระทะได้เลย เครื่องอื่นๆที่จะใส่ลงไปอย่างเช่นไส้กรอกปูอัดหมูยอก็นึ่งด้วยไฟกลางสักห้านาที หั่นกุนเชียงหมูยอไส้กรอกปูอัดเป็นชิ้นตามชอบ จะหั่นเป็นแว่นหั่นเฉียงเฉียงหรือว่าจะหั่นเป็นเส้นก็ได้ ตัวถ้วยฟอยล์ที่ป้าจะใช้ใส่ไข่กระทะวันนี้นะคะ เป็นเบอร์ หกศูนย์ศูนย์สอง จริงๆใช้ทรงอื่นไซส์อื่นแบบอื่นก็ได้นะคะ ทาเนยบางๆให้ทั่วด้านในฟอยล์ จะใช้เนยจืดเนยเค็มหรือมาการีนก็ได้ ตอกไข่ใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์ ในคลิปนี้ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ แต่ว่าใช้เบอร์อื่นแทนก็ได้นะ จากนั้นวางถ้วยฟอยล์เรียงลงไปในซึ้ง ต้มน้ำในซึ้งให้เดือด นำไข่ลงนึ่งด้วยไฟกลางค่อนมาทางแรงเป็นเวลา สามถึงห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ นี่ป้านึ่งมาแล้ว สาม นาที ไข่จะสุกประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่อยากได้สุกแบบนี้ลองลดไฟลงหรือว่าลดเวลาที่ใช้นึ่งลงนะคะ วางเครื่องต่างๆที่เตรียมไว้เรียงลงไปให้สวยงาม อันนี้เป็นแครอทที่ต้มหรือนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ตัวอกไก่ผัดเนย ถ้าเกิดว่าใครชอบสีเข้มๆ สามารถใส่ซีอิ๊วดำลงไปผัดด้วยได้นะคะ โรยต้นหอมผักชีลงไป ถ้าใครชอบสามารถโรยพริกไทยเพิ่มไปได้นะคะ แต่ว่าอย่างตอนที่ป้าทำขายเนี่ย พวกพริกไทย ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ หรือว่าแม็กกี้ ป้าจะให้ลูกค้าเติมแยกเองทีหลังค่ะ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เมนูนี้ทำแล้วควรจะกินให้หมดภายในวันเดียวกันกับที่ทำ ไม่เก็บข้ามวันข้ามคืนนะ อย่างตอนที่ป้าทำขายเนี่ย ป้าจะตื่นมาทำประมาณตีสามตีสี่อะค่ะ เปิดร้านวางขายตอนหกโมงเช้า แล้วก็จะขายยาวไปถึงเก้าโมงได้ จริงๆทำไปขายไปจะดีที่สุด เพราะว่าลูกค้าจะได้สามารถเลือกเครื่องได้ด้วยค่ะ ว่าอยากใส่อะไรหรือไม่อยากใส่อะไร ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน มาดูต้นทุนวัตถุดิบอกไก่ผัดเนยก่อนนะคะ อกไก่บดป้าตีไปว่า ยี่สิบห้า บาท เนย หนึ่ง บาท ป้าใช้เนยผสม หอมใหญ่ สาม บาท ซอสปรุงรส หนึ่ง บาท รวม สามสิบ บาท อกไก่ผัดเนย หนึ่ง สูตรจะสามารถแบ่งใส่ถ้วยได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ถ้วย สมมุติว่าใส่ได้ สิบห้า ถ้วย ต้นทุนอกไก่ผัดเนยต่อถ้วยจะอยู่ที่ สอง บาท มาลองดูต้นทุนวัตถุดิบต่อ หนึ่ง ถ้วยแบบในรูปนะคะ ถ้วยฟอยล์ หกศูนย์ศูนย์สอง พร้อมฝาชุดละ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เขาจะขายเป็นแพ็คนะ แพ็คหนึ่ง สามสิบเจ็ด บาทมี สิบ ชุด เนยที่ใช้ทาถ้วยฟอยล์ตีไป ห้าสิบ สตางค์ ไข่ไก่หนึ่งฟอง สี่ บาท อกไก่ผัดเนยคิดไว้แล้วเมื่อสักครู่ สอง บาท ไส้กรอก ห้าสิบ สตางค์ ปูอัดครึ่งชิ้น หนึ่ง บาท หมูยอ สาม บาท กุนเชียง สี่ บาท แครอท ยี่สิบ สตางค์ ผักชีต้นหอม ยี่สิบ สตางค์ พริกไทย ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็พวกซอสแม็กกี้ หรือว่าซอสมะเขือเทศ ซอสพริกอะค่ะ เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าบีบเองได้นะคะ ป้าจะตีในส่วนนี้ไว้ว่าสัก ห้าสิบ สตางค์ ปกติเขาก็จะไม่ค่อยใส่กันเยอะหรอก ช้อนส้อมที่เป็นพลาสติกตีไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วแต่เกรดนะคะ ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนวัตถุดิบต่อหนึ่งถ้วยจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ ราคาขายขายกี่บาทดีขอแจกแจงตามนี้นะคะ ต้นทุน ยี่สิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ ถ้าเกิดว่าคิดว่าพวกค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ หกบาท สิบเจ็ด สตางค์ เอาค่าแรงถ้วยละกี่บาทดีนะ อ่ะ เดี๋ยวป้าตีไปว่าค่าแรงถ้วยละ ห้า บาท กำไรเอาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็อีก หกบาทสิบเจ็ด สตางค์ ตรงนี้เนี่ยรวมกันได้ สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ถ้าป้าจะตั้งราคาขายป้าจะขายที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบห้า บาทต่อถ้วย มันแพงไปนะป้า ขาย สามสิบห้า บาทได้ไหมล่ะ ก็ลองคิดต้นทุนตัวเองนะคะ แล้วแจกแจงรายละเอียดออกมาบวกกำไรบวกค่าแรงให้เรียบร้อย ถ้าคิดว่าเราไหวก็โอเคขายได้ เพราะว่าที่ป้าย้ำอยู่เสมอๆนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน กำไรที่ต้องการก็แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วก็ตั้งราคาขายได้เลยค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าขายอาหารกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ อยากจะได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเอากำไรสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ราคาขายที่ควรจะเป็นจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท แต่อันเนี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่คนขายต้องไปคิดต่อนะคะ ว่าถ้าเราขายราคาประมาณเนี้ยลูกค้าจะซื้อหรือเปล่า คือเราต้องวิเคราะห์ตลาดด้วยอะค่ะในการขายบางทีตั้งราคาแพงไปได้กำไรเยอะก็จริงแต่แบบอาจจะไม่มีคนซื้อก็ได้ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า